คนละไฟแต่ว่าบ่มี
หลุมสิบหกแล้วครับ อีกสองหลุม
โอ้ เดี๋ยวห้องลงแล้ว ลงลงลง พ่วงไว้ตลอดฮะ ตลอดลง
รอทีออฟครับ
บางทีมาตีจ้ะ
มามือมัน มาเบิ่งรถกอล์ฟนี่
อืม ถึงหมู่บ้านก็กลับไปเลย
แม่นสิซื้อครับ อยู่หุ่นไว้อยู่อุบลมันอยู่ธุรกิจ ธุรกิจ
เตะน้ำเลย เออทีสั่น สวัสดีครับ สนามเคลื่อนครับมื้อนี้ สนามเคลื่อนอุบลรัตน์ หลุมสิบหกแล้ว เมื่อย เมื่อยพอสมควรเป็นไดหนะเมื่อยปะ
บ่
เหมือนแห้งไป
อยากสู้อีกต่อ
<laughs>
ไกล อยากสู้อีกต่อเลย ไกลเก่งเลยมัน ตีด้วยหน่อย
<laughs> อ้วนไก่เหงาครับ วันนี้มาสองคน น้ำเขื่อน มากับโปรดิษครับมื้อนี้ มื้อนี้มากับโปรดิษ สองคนครับ ตีมาสิบ สิบหกหลุมแล้วครับ ตีเข้าป่ากับตกน้ำตลอด <laughs> มาดู เล่นกีฬากอล์ฟครับมื้อนี้ รอบรอบสนามเขื่อน
หยอกกันปั่นอยู่
สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้พามาดู กีฬากอล์ฟ เพิ่งหัดเล่นนะครับ ผมเพิ่งหัดเล่นเหมือนกัน ตีก็ซ้ายทีขวาที น้ำที ไป นี่ให้พี่แคนดี้เขาช่วย กล้องน้ำหรือเปล่า ไปแล้ว <laughs> ไม่รู้ตกคลองน้ำหรือเปล่าครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน สนามเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะครับ ตอนเช้าพามาเดิน วันนี้ ทีออฟตั้งแต่หกโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงยี่สิบห้า เพิ่งได้สิบหกหลุม
ปังปังดิ
<laughs> ไม่ นี่
ขาย ปังปังหรือมิว
มากับ ยาย <laughs> มากับหน้าดิดครับ โปรดิดผู้เป็นสอนให้ บ่ต้องถามครับทรงนี่คือหยัง ทรงเมา <laughs> มองแต่เมื่อคืนนะ มาขึ้นเท่าไรแล้ว อ๋อนู่นนะ มาดีครับ
ขึ้นตัวใดว่าเพื่อน
ตีกอล์ฟก็สินับเป็น เทื่อๆไปครับ ผู้ใดตีได้หน่อยเทื่อที่สุดผู้นั้นก็ชนะ แต่ว่าสำหรับมือใหม่จั่งเรานี่บ่ต้องถามครับ มาย่างเอาบรรยากาศ <laughs> เอ่อ เพื่อนคอมเมนต์ว่าไง ช่วยด้วยครับชาลี บู่ทองตายแสนโฮมบู่ทอง อิหยังน้อบัดทีนี้ <laughs> เดี๋ยวรอครับ วันหนาเป็นกำลังพัดอยู่ครับ อืม เอาหน่ะต้องไปทางนี้เนาะ
โอเค
ติดต้นไม้ครับ เอาล้อมัน อ่ะไปไหน ระวังแน่ล่ะลูกกอบไทยทางบุญนะ นี่นะสัมผัสแคดดี ป้อมถือมาจากปีแล้วเนี่ย
ยี่สิบกว่าแล้ว
ยี่สิบกว่าแล้วบ่
อืม
ป้าดโถ ไปเฮ็ดงานหยังบ่เนี่ย อยู่นี่เลย
อืม
ถือว่ารายได้ดีเนาะ
แต่ถ้าช่วง หลายก็โอเคอยู่แต่ถ้า บ่หลายก็ ลดลงอยู่
อืม ยามเวลานี้เพิ่นเอิ้นเป็น อิหยัง High season บ่หรือว่า Low หน้าฝนบ่
ถ้าฤดูฝนจะเป็น low season
Low season เนาะ ครับ มื้อนี้ก็นายหลายอยู่ครับ กวนหน้าเรานี่หกคนครับ เดี๋ยวค่อยๆตีไปครับบ่เร่งครับ
ป้อม กันรอบสามรอบสี่เนี่ยเขาซื้อไปเครื่องราคาบ่
บ่ได้ซื้อแต่
เพิ่นเบิ่งบรรยากาศครับ
ซื้อแต่รอบบ่ได้ซื้อปี
ต้นไม้หลายครับ สนามกอล์ฟ
นั่นเนาะ
บรรยากาศดี
ซื้อ
สนามเขื่อนกับวิวสวยครับ
แต่รอบให้โตมันบ่
อืมผาใหญ่
เอ้ย
วิวสวยดีครับ เบิ่งช็อตนี้เขาสิแก้ไขไปจั่งใดครับเนี่ย ไปทางนี้ จะ
ไอ้ติ
ครับ
ไอ้อูดว่าบ่ต้องซื้อกินอีกไอ้ รอบสามรอบสี่ซื้อแต่บัตรจะดีให้เด็กน้อยแค่นั้น
นี่ครับฟิตจัดครับ จิเล่นเอาสามสี่รอบครับ
อ่าปิดได้มื้อนี้
<laughs> รอบหนึ่งคือมีสิบแปดหลุมครับหน้าเราสิเล่นรอบสองรอบสามรอบ สองรอบก็สะหกสามสิบหกหลุมโอ้ครับบ่ธรรมดาครับ
เล่น สามสิบหกหลุม ไปไอ้หิ้วติ
สู้ปะนี่ สู้ปะนี่ สู้ปะอืม
สู้บ่สู้บ่ ผู้ใดไม่ติ
<laughs> ว่าครับนี่ น่าแล้วสู้
เอ้า เดี๋ยวมันมาสู่แล้วก็สู่แล้วก็สู่ได้
ไป
เรียนไหน
ไปทางนี้ก่อนก็ได้ครับ เป็นหาหกครับ อ๋อขอโทษพี่จริงพี่จริง
เฮ้ยห้ามไล่แต้มกี่ตัวได้ป้อม
<laughs> เออ ฝากใจน้ำ ตัวดอกตัว
เอาเดี๋ยวต้องเลย ลานเจ้าต้องคิด
ไปแล้วนู่น ไปงานไปน้ำกันก็ได้ไป
ค่ะ
ไปครับติดจริงไหม นี่ครับ โปรดิสครับ เดี๋ยว โปรดิสเพิ่นสิไปเอ่อ เฮ็ดให้เบิ่งครับ เวลาตีขอบทรายนี่ตีจั่งใด <laughs> นี่เดี๋ยวเรามาตีลูกนี้กัน
เจ็ดสิบห้า
อ่าเป็น เจ็ดสิบบ่ ห้าหกมาเลยมานี่ กินมันใหญ่ว่าง
ตายดีๆเจอโปรตีนจะตกใต้กัน นั่น โอ้ โหแน่นอนเยอะ
ไปละ ไปลุ้นกันครับ โปรดิษกำลังดีขึ้นครับช็อตนี้ มึง ถือว่าเล่นยากแล้วช็อตนี้ครับข้างหน้ามีทราย เยี่ยม นี่คือแบบสวิงล้มเลยครับ <laughs> นี่ครับนี่เห็นปะเล่นยากครับช็อตนี้
โอ้ยอายคน
<laughs> ถือว่าเล่นยากครับ ว่าไม่ง่ายๆครับ จิตใจทั้งนั้นครับ รับมาครับรับมาช็อตนี้ เยี่ยม เออปกติโปรดิบ่เป็นจังซี่นี่ อ่ะให้กำลังใจโปรดิกันครับ <laughs> เอ้ยไปแล้วครับ โปรดิ เดี๋ยวไปเบิ่งลูกของเราครับ <laughs> ของเราขึ้นมาแล้ว เออ
เดี๋ยวไอ้จังไป เฮ็ดว่านในตอนเลย ที่ออกไม่ก็ที่ออกดีอะ
ทรงนี้ซื่อครับ
ลูกสั่นมาบ่ได้
<laughs> ตีไปบ่นไป <laughs> ครับ
โอ้โห เยี่ยม โอ้ เอาไปเยี่ยมเหมือนกัน
<laughs> ครับ ของโปรดิษ นี่ครับ
เอ้าคือมีหลายขวด
บ่เป็นหยังครับ ธรรมดาของโปรครับ เยี่ยม มา บ่เป็นหยังให้แล้วครับ
คือมีหลายขวด
เป็นจั่งใด สัมภาษณ์แหน่ว่าเป็นจั่งใดหลุมนี้
ก็บอกแล้วไอ้ว่า สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดนี่
<laughs>
มันในหลุมที่บ่มักอีหลี
ครับ โปรดิษเพิ่นตีดีนะครับ
เอาไอ้
ทรงนี้เท่าใด ตีม่วนๆกันนะครับ
เดี๋ยวจะสี่ปองด้วย
เหลือแล้ว นี่ครับ หลุมนี้ อ๋อ เดี๋ยวก่อนครับ ชมบรรยากาศ
ไปคนมาเจ้า
รอกวนหนาครับ ต้องมีแห้งก่อน หลุมสิบเจ็ดแล้ว นั่งก่อนครับ
เรียน ที่ปองที่มีถึง
ฮะ เอาอยู่บ่
เอาตัว
โอ้ แห้งก็หมดแล้ว ยังเอาอีกอยู่
อีกฝั่งหมุมหนึงไปแล้วเอาเห็นแล้วละ
ว่า
หือ แล้วก่อนจั่งเอา สิหมดแรง
มันหมดแรงญ้อนมันบ่ได้กิน
บ่แม่นดอก บ่มีทฤษฎีนี้
ก็ได้กินได้สองหลุมไปสิบสี่สิบห้าดีดีเนี่ยล่ะ
<laughs> เดี๋ยว โปรดิครับ โปรดิสิเติมอย่างเดียวเลยตอนนี้ <laughs> เติม เติม เติมมันได้ครับ แดดมื้อนี้ มื้อนี้บรรยากาศก็
โอ้บรรยากาศดี
จั่งสิแดดบ่แดดนี่ล่ะ แม่นบ่น้า
บรรยากาศดี บรรยากาศดี
เออ จั่งสิแดดบ่แดด หรือว่ามันเป็นเวลายังบ่ทันแดดก็บ่จัก
มื้อนี้บรรยากาศดี รอบบ่ายฝนตก
อืม อืม ครับ มื้อนี้ก็ ขอบคุณหลายหลายเด้อครับ เพื่อนเพื่อนที่เข้ามาเบิ่งกัน น้า บ๊ายบายนะ โอเคครับ บ๊ายบายครับ
เห็นโปบ้านนอกบ่